แต่ก่อนเฮาเข้าไปหลงเข้าไปเกิดในทุกข์ เคี่ยวบ่แม่นมันหยังนี่ฝืนมันฝืนในตอนนั้นทวนกระแสเด้แต่ว่าตัวดูดเข้าไปให้เฮาเป็นทุกข์มันดูดเต็มที่คือกัน มันดูดใจดูดผู้รู้เฮากันดูดให้มันเฮาเป็นทุกข์กับมันแต่ว่าตัวมันก็ฝืนออกมามันหยังบ่แม่นมันก็ดูดเข้าไปให้เฮาจมกับมันให้ได้ แต่ขณะนึงดูดปั๊บมันก็รับรู้กันคือรับรู้ แล้วบ่ให้คุณค่ามัน ขณะนึงมัน ดีดถังออกทุกข์ขึ้น ก็ไปเห็นที่ซ่อนอยู่ในทุกข์ เปรียบเหมือนคือจัง อันนี้นะ คือจังของที่มันว่างมันทับของไว้ ทับขนมไว้ เฮานี่เสียแต่มันเฮาบ่เคยเฮาบ่ให้มันเปิดออกเสีย ทุกข์นี่คือทุกข์ ทุกข์ที่เฮาเป็นทุกข์ พอเปิดออกปั๊บเอ้า คนละยะคนละเรื่องตัวนี้ อันนี้มันมาบังขนมไว้โอ้ยของแซ่บมันอยู่พี่
ของแซ่บมันอยู่ มันค่าแต่มาปิดบัง
มาฆ่าจะเล่นรูปค้ำอยู่นี่
คือเว้าง่ายๆเฮามัวแต่เสียดายความทุกข์
มัวแต่เวียนว่ายตายเกิดในทุกข์ เสียดายยึดมั่นถือมั่นในทุกข์ปักใจเชื่อในทุกข์ว่ามันเป็นทุกข์ มันก็เลยอยู่กับทุกข์เอาทุกข์มาบังอยู่ลำไปเลยบ่บรรลุธรรม
ที่ผมเป็นแก่นแท้ไอ้สอง
อันนี้เป็นแก่น แต่ว่ายังบ่ทันถึงแท้เด้อันนี้เว้าอันกลางเด้กลาง
ยังบ่ทันได้เอาว่าหำ
บันปลายอีกจังนึงบาดนี้บ่เอากลางซะก่อน ภาษาวิปัสสนาเพิ่นเห็นว่าเห็นกายในกายเห็น จิตในจิตเห็นธรรมในธรรมสติปัฏฐานสี่สมบูรณ์บริบูรณ์ขณะนั้น เห็น สมบูรณ์บริบูรณ์